พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือสำนักงานคปภ.ทอดถวายแด่วัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือสำนักงานคปภ.นำมาถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการสปภ.พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมในพิธี โอกาสนี้มีผู้มีจิตศรัทธาและประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคเงินถวายวัดใหญ่สุวรรณารามรวมเป็นเงิน 5,990,517 บาท 68 สตางค์และมอบเงินบำรุงโรงเรียนจำนวน 9 โรงเรียน โรงเรียนละ 10,000 บาท วัดใหญ่สุวรรณารามเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นแหล่งรวมฝีมืองานช่างที่ประณีตอ่อนช้อยและงดงามของชาวเพชรบุรีไว้มากมายโดยเฉพาะภาพจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์เป็นภาพเทพชุมนุมศิลปะอยุธยาฝีมือช่างเมืองเพชรและยังมีศาลาการประเรียนซึ่งเดิมเป็นตำหนักที่ประทับของพระสันเพชรที่ 8 หรือพระเจ้าเสือได้รื้อมาถวายพระสังฆราชแตงโมภายในศาลาการประเรียนมีพระประธานธรรมาสน์โบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยมีพระครูวัชระสุวรรณาธรเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน